ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Five Nights at Freddy 6 นะครับ โอเค เริ่มเลย ผมเล่นไปแล้วนะคืนหนึ่งนะ ก็เหลืออีกคืนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอเลือกของก่อน ตู้เกม จะเอาตู้เกม ตู้เกมอยู่ไหนวะ อันนี้ตู้เกม เอาไปอันนี้หรืออันนี้ดีวะ เดี๋ยวขอหาวิดีโอเมทก่อน โอ้ไม่ขายอะไรวะ โอเค งั้นแปลตู้เกมก็แล้วกัน ทีนี้ อยากเจอวินเนอร์ออฟตัน โอเค วางไว้ตรงนี้แหละ ก็ ไอ้นี่อะไรอ่ะ หุ่น
I am a candy cadet. Come get your candy here.
อะไรอะลูกอมลูกอม
I have candy all day, every day.
หุ่นแจกลูกอมเหรอเห็นมีที่หยอดเหรียญอยู่
Candy, candy, candy.
2 อัน ยังไงอะ เล่นยังไงวะ
Return to Candy Cadet again, and maybe I will tell you a story.
เอ้า อะไรวะ ทำไงอ๋อ เอ้า โดดออกมาละ ถ้างั้น เริ่มเกมเลยก็แล้วกัน ทำไมเข้านานจัง โอเค มาละ โหลดกันเลย มาไหม ไม่มา ข้างนี้มาไหม ไม่มา โอเค สแกน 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 อยู่ตรงนี้ โอเค มา เรียกมา เรียกมา มา มา มาทางนี้ มาทางนี้ มาที่อีก โอเค สแกน โอ้อยู่ทางนี้ โอเค มาทางนี้ มาทางนี้ รอให้มันอยู่ตรงกลางไว้นะ พี่ไปดูมา โอเค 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 สแกนซิอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ โอเค สแกนดิ อะไรยังไงวะ เฮ้ย มานี่ มานี่ นี่ มานี่ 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 สแกน มาไหมวะ มาไหม เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ มา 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 ล่อมาอยู่ตรงกลาง อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ย อยู่ตรงนี้ สแกน โอเค นี่ก่อน โหลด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 มาไหมไม่มา มาไหมไม่มา พิซซ่าพิซซ่าระวังมี jump scare ว้า โอ้ยตาย อะไรวะ โอ้ อะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเล่นตู้เกมกันแล้วกันแล้วผมก็จะไม่พูดอะไรละ โอ้กลัวเว้ย